ถ้าไบเดนได้เป็นประธานาธิบดี เราควรขายหุ้นซื้อทองคำจริงไหม วันนี้มีคำตอบค่ะ
อีกไม่ถึง
สามสิบ วันแล้วนะคะ ที่เราจะได้รู้ว่าใครเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกา ทำไมการเลือกตั้งถึงสำคัญต่อเรา อธิบายง่ายๆอย่างนี้ค่ะว่าอเมริกามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ รองลงมาทุกคนน่าจะทราบดีก็คือประเทศจีนนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าถึงแม้ว่าอีก ห้า ปีหรือว่า สิบ ปีข้างหน้า จีนจะมีขนาดเศรษฐกิจเท่ากับอเมริกาเนี่ย Stock Hacker ก็ไม่เชื่อว่าจีนจะมีอิทธิพลต่อประเทศอื่นๆได้เท่ากันกับของอเมริกานะคะ เพราะว่าอเมริกาเป็นผู้บริโภคหลักของโลก หมายความว่าถ้าเราเปิดร้านค้าขึ้นมาหนึ่งร้านนะคะ เราอยากให้มีคนซื้อหรือว่าคนขายมากกว่ากันคะ คำตอบก็คือคนซื้อถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอเมริกาถือว่ามีการขาดดุลทางการค้ากับหลายๆประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศจีนแล้วก็ไทยด้วย เพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยจึงเป็นผู้มีอิทธิพล ต่อหลายๆประเทศ เพราะว่าเขาเป็นผู้บริโภคหลักของโลก นะคะ การลงทุนก็เหมือนกันด้วยนโยบายที่กำลังจะเปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่าลูกค้าหน้าตาเปลี่ยน เราก็เลยต้องหันมาสนใจว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดี วันนี้เรารวบรวมบทวิเคราะห์จากกูรูทั่วโลกมาให้เราฟังกันนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์หรือว่ากด subscription ก็ได้นะคะ หลังวันที่ สาม พฤศจิกายนเราน่าจะได้เห็นเหตุการณ์หนึ่งในสี่นี้นะคะ ต้องยอมรับว่าจริงๆมันมีเหตุการณ์มากกว่านี้ แต่ว่าเราได้ตัดออกไปเพราะว่าโอกาสเกิดน่าจะน้อย โดยสองเหตุการณ์แรกเป็นสองเหตุการณ์ที่วันนี้เราจะมาพูดถึง นั่นก็คือไบเดนจะได้เป็นประธานาธิบดี แต่ว่า เหตุการณ์ที่สองเนี่ยค่ะ ก็คือ Republican หรือว่าพรรคที่ชอบใส่เนคไทสีแดงเนี่ย น่าจะได้เสียงข้างมาก ในสภาบนหรือว่าสว ในขณะที่เหตุการณ์ที่หนึ่ง เดโมแครตจะได้ทั้งสภาบนและสภาล่าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มที่เหตุการณ์ที่หนึ่งกันเลย นักวิเคราะห์ของ Royal Bank of Scotland มองว่าถ้าไบเดนได้ทั้งสองสภา ทองคำมีโอกาสขึ้น เพราะว่าไบเดนเนี่ยน่าจะออกนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ซึ่งจะทำให้สหรัฐขาดดุลเป็นจำนวนมาก รายได้น้อยก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องออกพันธบัตรรัฐบาลขึ้นมากู้เงิน เกิดสองเหตุการณ์ก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์อ่อนค่า สอง เกิดเงินเฟ้อ เวลาที่สองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทุกคนรู้ว่าทองคำน่าจะเป็นสินทรัพย์ที่สามารถปกป้องเงินเฟ้อ และยังเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยปกป้องอำนาจซื้อของเรายามที่ค่าเงินของเราอ่อนแอลง เพราะฉะนั้นทองคำน่าจะขึ้นในเหตุการณ์นี้ ในฝั่งของการลงทุนหุ้นต้องมาดูนโยบายของแต่ละคนก่อน ซึ่ง Stock Hacker ได้ทำสรุปมา สาม ด้านก็คือภาษี เรื่องของการลงทุนและเรื่องของจีนนะคะ อย่างไบเดนเองเนี่ยนโยบายเกี่ยวกับภาษี มีการเพิ่มภาษีคนรวยจากเดิมเก็บอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีการเก็บภาษีกำไรจากการขายหุ้นและปันผลมากถึง ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเน้นการเก็บภาษีคนรวยเพื่อนำมาสร้างงานให้กับคนชนชั้นกลางและล่าง เพราะฉะนั้นนโยบายพวกนี้เนี่ยมันไม่เป็นผลดีต่อตลาดหุ้นแน่นอน เพราะว่า บริษัทเองอาจจะมีกำไรลดลงจากการที่ต้องจ่ายภาษีมากขึ้น นักวิเคราะห์จึงมองว่าตลาดหุ้นในช่วงแรกน่าจะถูกแรงขายออกมาก่อนอาจจะ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อหุ้นไม่ได้เลย เพราะว่านักวิเคราะห์ของ Royal Bank of Scotland ก็มองว่าหุ้นในกลุ่ม Utility ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ ส่วนหุ้นที่เสียประโยชน์น่าจะเป็นพวกน้ำมันการเงินตรงนี้ไม่เอาเลย เพราะทางไบเดนเองมีการเน้นให้ความสำคัญกับการใช้ Green Energy หรือว่าพลังงานสะอาด มาถึงเหตุการณ์ที่สองนะคะ ซึ่งเป็นกรณีที่นักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan มองว่าน่าจะเป็นกรณีที่ดีที่สุดต่อตลาดหุ้น เพราะว่าไบเดนเองได้เป็นประธานาธิบดี ส่วนสสคือฝั่งเดโมแครต แล้วก็ ซึ่ง เจ พี Morgan มองว่าถ้าเกิดสภาบนหรือว่าสวมาจากฝั่งรีพับลิกัน ไม่น่าจะอนุมัติแผนภาษีของไบเดน เขาก็เลยมองว่าการลดภาษีให้กับทางบริษัทเนี่ยน่าจะยังคงต่อไป ทำให้เหตุการณ์ที่สองเรามองว่าน่าจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้น Stock Hacker ก็ได้รวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ Investor Place มานะคะ เขาแนะนำให้ซื้อหุ้นกลุ่มพวก อี วี Car Tesla Nikola Prologis นี่เป็นบริษัทโลจิสติก มี Walt Disney มี Berkshire Hathaway ด้วย ในส่วนของ อี ที เอฟ นะคะ เขาแนะนำให้ซื้อ อี ที เอฟ แคนาดา เพราะว่า ปีที่แล้วประมาณช่วงสิงหาคมอะค่ะ โดนัลด์ทรัมป์เขาไปมี เก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นำเข้าสินค้าอลูมิเนียมจากแคนาดา เขาเลยมองว่าถ้าไบเดนเป็นประธานาธิบดี ในฝั่งของสนธิสัญญาการค้า น่าจะเป็นบวกต่อแคนาดามากขึ้น มีการแนะนำให้ซื้อ อี ที เอฟ ทองคำเหมือนที่เราบอกไปในเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีการซื้อ ตัว Healthcare เพราะว่าตัว Medicare for All ของไบเดนเนี่ย ไม่น่าจะ aggressive เหมือนตอนที่เป็น Obamacare ก่อนจบคลิปนี้เพื่อนๆมองว่าเราน่าจะลงทุนอะไรดีคะ แล้วก็ใครน่าจะได้เป็นประธานาธิบดี เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาฟังกันค่ะว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นอีกหนึ่งสมัย สินทรัพย์อะไรที่เราควรลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ